สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เพราะความจนมันน่ากลัว แชร์ว่อน สภาพสาวพยาบาลไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ชาวเน็ตรัวเม้นดราม่าหนัก ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป เพราะสมัยนี้ข้าวก็ยากหมากก็แพง จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด และก็ใช่ว่าคนที่มีหน้าที่การงานดีๆ เขาจะมีเงินพอเหลือกินเหลือใช้ ดูอย่างเช่นสาวพยาบาลคนนี้ ที่นอกเวลางานพยาบาลแล้ว ก็ยังสรรหาของขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มาขายหารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่ง เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้โพสต์ลงในกลุ่มทวงคืนปตท.ความว่าเกิดเป็นพยาบาลต้องแข็งแรง ลูกผัวรออยู่บ้าน ทำงาน แปดถึงสิบหก ชั่วโมง ค่าเวรแสนแพง สองร้อยสี่สิบบาท ในเมื่อรัฐบาลไม่บรรจุ งานเหนื่อยเงินน้อย เครียดถูกด่าจนหน้าด้านหมด ทาครีมไม่เข้าหน้าหรอก ตอนแก่เหรอ เตรียมซื้อชุดช่วยฟังไว้ละค่ะ ถูกด่า คนไข้เมาเหล้ามาด่าจนหูตึงไปหมดละทำไมไม่ลาออกนะเหรอ คือมีผัวไง ถ้าไปทำงานไกลบ้าน กลัวผัวมีเมียน้อย ที่สำคัญกลัวมันมีเมียใหม่ ทำงานทั้งวัน เดินจนเล็บขบปวดกระบาล พอจะลาออก กลัวตอนแก่ไม่มีค่ารักษา ไหนจะลูก ไหนจะพ่อแม่และผัว รับหมด เพราะเป็นพยาบาลไง คนคาดหวังไงคะ บางวันยิ้มจนฟันผุ ไม่ผุได้ไง บางวันกัดฟันจนปวดกรามทำไมกัดเหรอ กดดันไง เก็บกด เถียงไม่ได้ ฟันผุ ไม่ยิ้มก็หาว่าเจ๊บูด หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป มีชาวโซเชียลต่างเข้ามาให้กำลังใจพยาบาลคนนี้เป็นจำนวนมาก บ้างก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า สู้ไปค่ะ เงินที่ขายของได้ร้อยหนึ่ง ภูมิใจกว่าคนที่มีเป็นแสนแต่โกงเขามา สู้ๆค่ะ บ้างก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า คิดจะเป็นนักรบต้องสู้ครับ ไม่สู้ไม่รู้ว่าชนะ ในขณะที่บางคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า คือผัวไม่ทำมาหากินอะไรเลยหรือ แบบนี้ไม่ต้องไปเอามันหรอก หาเอาใหม่เถอะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที นิวส์ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ